สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveCraze TV ช่องที่รวมทุกความเร้าใจบนท้องถนนที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณคือคนรักรถ ถ้าคุณคือสายลุยตัวจริงวันนี้คุณมาถูกทางแล้วครับ เพราะเราจะพาคุณไปสัมผัสกับความเหนือระดับของรถกระบะที่คนไทยรอคอยมากที่สุดในปี 2025 ใช่แล้วครับ มันคือ Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่ล่าสุดที่ไม่ใช่แค่เพียงอัปเกรดดีไซน์หรือเครื่องยนต์ แต่ยังยกระดับประสบการณ์การขับขี่ทั้งหมดไปอีกขั้น ก่อนที่เราจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCraze TV ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์เด็ดๆเกี่ยวกับรถยนต์ใหม่ล่าสุดทั่วโลก เราจะอยู่กับคุณตลอด 5 ชั่วโมง ต่อจากนี้ไปเต็มอิ่มกับข้อมูลเชิงลึกการทดสอบใช้งานจริง และความรู้สึกจากผู้ใช้งานจริงที่คุณไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน Toyota Hilux Revo 2025 เปิดตัวมาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจดที่สะท้อนความแข็งแกร่งทันสมัย ไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมกระจังหน้าขนาดใหญ่เสริมความดุดัน ล้ออัลลอยลายใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยว พร้อมระบบกันสะเทือนใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลขึ้นแต่ยังคงความแกร่งแบบกระบะสายลุย จุดเด่นที่หลายคนพูดถึงคือการพัฒนาแพลตฟอร์ม TNGA ที่ทำให้ตัวรถเบาขึ้นแต่แข็งแรงกว่าเดิม ส่งผลให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดมีความคล่องตัวและปลอดภัยยิ่งขึ้น ห้องโดยสารภายในของ Hilux Revo ใหม่เรียกได้ว่าเปลี่ยนภาพจำของกระบะบ้านเราไปเลย ด้วยการออกแบบที่หรูหราระดับรถ SUV วัสดุคุณภาพสูงเบาะหนังนุ่มพิเศษ ระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงระดับพรีเมียมจาก JBL ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิงและสบายระดับหรู พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันใหม่ที่ควบคุมทุกอย่างได้เพียงปลายนิ้ว รวมถึงระบบแอร์อัตโนมัติแยกซ้ายขวาที่ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกเย็นสบายอย่างเท่าเทียม และสำหรับสายลุยต้องไม่พลาดเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ ขนาด 2.8 ลิตรที่รีดพลังได้สูงสุดถึง 250 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 550 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดที่ตอบสนองไวทุกการเร่งแซงเสริมด้วยโหมดขับขี่หลายรูปแบบทั้ง Eco Normal Sport และ Off-Road ที่สามารถปรับได้ตามสภาพถนนและการใช้งานจริง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่สามารถเลือกได้ทั้งแบบ 2H 4H และ 4L ช่วยให้ผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเป็นโคลน ลูกรังหรือทางชัน Toyota Hilux Revo 2025 ยังใส่ใจในด้านความปลอดภัยขั้นสุด ด้วยระบบ Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยมาให้แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยควบคุม ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ พร้อม Stop and Go ระบบอ่านป้ายจราจร และกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้คุณมองเห็นทุกจุดบอดรอบตัวรถ เพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่โดยเฉพาะในพื้นที่แคบ ในช่วงต่อไปเราจะพาคุณไปชมการทดลองขับจริงของ Hilux Revo บนเส้นทางออฟโรดที่โหดที่สุดทั้งเนินหินทางดินลื่น และเส้นทางน้ำลึกที่รถคันนี้สามารถฝ่าฟันไปได้อย่างเหลือเชื่อ รวมถึงความคิดเห็นจากผู้ใช้งานจริงที่ได้ลองขับและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจน แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมโตโยต้าถึงกล้าเรียกรุ่นนี้ว่า Revo ที่พลิกเกมกระบะทั่วโลก เราจะเจาะลึกทุกรายละเอียดขององค์การออกแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้วัสดุที่ช่วยลดเสียงรบกวน การวางตำแหน่งอุปกรณ์ต่างๆ ให้สะดวกต่อการใช้งานและระบบช่วงล่างใหม่ที่ไม่เพียงแค่ให้ความนุ่มนวล แต่ยังลดแรงกระแทกเมื่อเจอหลุมหรือถนนขรุขระได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ล้ำๆเช่นระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน รวมถึงระบบบล็อกเฟืองท้ายที่สายออฟโรดตัวจริงต้องร้องว้าว และถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือมีความจำเป็นในการขนของ Hilux Revo 2025 ก็ตอบโจทย์ในเรื่องพื้นที่บรรทุกที่กว้างและแข็งแรง มีตัวเลือกให้เลือกทั้งตอนเดียว แคปและ 4 ประตูเพื่อตอบสนองทุกความต้องการไม่ว่าจะใช้ในเชิงพาณิชย์หรือเป็นรถสำหรับครอบครัว ที่สำคัญคือมีอุปกรณ์เสริมมากมายให้เลือกแต่งตามสไตล์ เช่น roll bar sport bar แผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถชุดยกสูงและล้อออฟโรดที่เปลี่ยนให้เรโวของคุณไม่เหมือนใคร อยู่กับเราต่ออีกยาวๆใน 5 ชั่วโมงนี้เพราะเรายังมีบทสัมภาษณ์พิเศษจากวิศวกรผู้ออกแบบ Hilux Revo รุ่นนี้รวมถึงการเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Isuzu D-Max และ MG Extender แบบหมัดต่อหมัดทางด้านราคาสมรรถนะเทคโนโลยี และความคุ้มค่าเพื่อให้คุณตัดสินใจได้ง่ายที่สุดก่อนซื้อรถคันใหม่ หากคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม DriveCraze TV ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ออกมาอีกเยอะๆ เราอัปเดตทุกเทรนด์ล่าสุดของรถยนต์ทั้งในไทยและทั่วโลก รีวิวแบบไม่อวยวิเคราะห์แบบเจาะลึกและทดลองขับแบบถึงใจติดตามเราไว้แล้วคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในโลกของยนตรกรรม และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นขององค์การสำรวจ Toyota Hilux Revo 2025 เท่านั้นเรายังมีข้อมูลเจาะลึกอีกมากมาย ทั้งการซ่อมบำรุงค่าใช้จ่ายในการใช้งานจริงการรับประกันจากโรงงานการดูแลหลังการขายและเทคนิคพิเศษในการใช้ฟีเจอร์แต่ละอย่างให้คุ้มค่าที่สุด เตรียมตัวให้พร้อมเพราะความมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ หากคุณพร้อมแล้วไปต่อกันเลยครับเราจะเดินหน้าพาคุณเข้าสู่ทุกซอกทุกมุมของรถกระบะที่เปลี่ยนทุกมุมมองของคำว่ากระบะบ้านๆให้กลายเป็นยานยนต์สุดล้ำสำหรับอนาคต และแน่นอนเราจะอยู่กับคุณยาวๆครบเต็ม 5 ชั่วโมงรับรองไม่มี part ไหนน่าเบื่อแน่นอน ขอบคุณที่อยู่กับ DriveCraze TV แล้วเจอกันในวิดีโอเลยครับ